ฉันจะถ่านั่งอยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องปอใส่ลำเพลิน Official นะคะจะน้ำหาอุ๋งอิ๋งก่อน ตาบอยสวยจัง วันนี้ปรับแดนเซอร์ใหม่นะคะ เต็มทุกเพลงนะคะ เราปรับแดนเซอร์ให้นางแล้วนะคะ มาไปล่ะ เจแล้วก็สวยทำไมเนี่ย
ไปไปจริงปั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 ง
มันมาเด้อล่ะเด้อไปล่ะไป
ตามต้องผม
ฉันไปกดให้ดอลลิกก่อน <laughs> ฉันก็โซนเลยจากของเนี่ย พี่น้องค่ะ ศรีสะเกษจบต้องมากดให้ดอลลิกนะคะ และวาเลนไทน์ลูกสาว <laughs> นี่ ต้องกดให้ดอลลิกนะคะศรีสะเกษจบนะคะ อ้าว ตีด่าเขาบ่
ดื่มน้ำ
สวยมากเลยวันนี้ เป๊ะมากเลย
หนึ่งสามหกห้าขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
ปันปันค่ะ ปัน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 โอเคใช่ไหมคะ
คือสิล้ำอะไรดอกค่ะพี่ปอ
บอ
อันซาชมแพ้นี่เอื้อนมาถือเลยได้ค่ะ ตามซาวซาวชมแพ้
<laughs> ไบเออร์ว่าไงคะไบเออร์
ได้อยู่ค่ะแม่
สวยปะเยี่ยมยามงาสวยงาม
สวย
หัวสวยนะคะ
สวัสดีจ้า
หนูชื่อน้องปอใสนะคะ
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ แต่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน
ไหน
เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้า ที่สู้มานำหล้า
ฮะ
บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
เขาหอมแก้มไงก็เลยอารมณ์ดี
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ
ผู้ชายหอมแก้มไงก็เลยอารมณ์ดี
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า
เศร้าโจกด่าทอเอ้ย
บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
อันนั้นได้ใหญ่เด้อ
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวย
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านเห็นน้องพวงแก้วจากตายตามองแนมแนมแนมแล้วภาพอ่อนเห็นดี อยู่ใส่เด้น้อคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีร้องไห้แห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดเป็นปี อายไปอยู่ไส น้องเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า
ไปละค่ะ ไปแล้วนะคะ อาศิลน้องจินนะคะ
น้องจินเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า ไปแม่
อันนี้น้องหอม เดี๋ยวนะคะ ต้องดูว่านักร้องก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างๆเวทีนะคะ
โป้ค่ะโป้
อันนี้ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งช่างทำผมอุ๋งอิ๋งนะคะ
วะ แต่งแต่งจากของกับบลอดอยู่ค่ะ สวยปะค่ะมื่อนี้
วันนี้ทรงผมสวยมากแม่
บอหนูนี่แม่แม่
ไม่ค่ะ เอาสวยค่ะแม่สวย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ